ทาง Lotus นะครับได้เปิดตัวรุ่นใหม่ Emira ไปเรียบร้อยนะครับ ตัว V6 First Edition เนี่ยนะฮะจะใช้เครื่องยนต์ก็เหมือนเดิม Toyota 2GR FE นะครับ ซึ่งเป็นขนาด 3.5 ลิตร ที่เรียกว่าติดตั้ง Supercharger ด้วยนะครับของ Edelbrock นะครับ 1740 นะฮะซึ่งให้แรงม้าอยู่ที่ 400 แรงม้าครับ ซึ่งจะมาต่อกรนะฮะกับเจ้า Nissan Z ใหม่นั่นเองนะครับ ซึ่งก็มีให้เลือกนะอยู่ที่ว่าจะเอาเกียร์ธรรมดาหรือจะเกียร์อัตโนมัตินะครับ ซึ่งถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาเนี่ยก็จะได้แรงบิดอยู่ที่420 นิวตันเมตรครับ ส่วนถ้าเป็นเกียร์ออโต้ 6 สปีดเนี่ยก็จะเพิ่มอีก 10 นิวตันเมตร ก็รวมเป็น 430 นิวตันเมตรนะฮะ Z ใหม่เนี่ยจะอยู่ที่ 475 นิวตันเมตรนะครับ ซึ่ง Z ก็จะเยอะกว่านะซึ่ง Z ก็เป็น V6 3.0 ลิตรเทอร์โบคู่นะเนี่ยสีเหลืองนี่ถูกใจป๋านะซึ่งรถรุ่นนี้ก็ 0 ถึง 100 เนี่ยนะอยู่ที่ 4.2 วินาทีเท่านั้นนะครับ สีก็มีเลือกเนี่ยฮะสีฟ้านะครับสีน้ำเงินเนี่ยนะครับแล้วก็มี 5 เฉดนะครับเป็น Hazel Yellow เมื่อกี้นี้สีเหลืองนะครับ Magma Red นะนี่นะฮะ Shadow Gray Nimbus Gray และ Dark Verdant นะครับ Lower Black Pack นะสังเกตด้านล่างของตัวรถเนี่ยจะเป็นสีดำเห็นไหมก็จะเป็นสีดำ Piano Black อะดำเงาดำเงาเป็นชุดแต่งนะครับที่อยู่ด้านล่างนะฮะสำหรับคนที่อยากได้รุ่น First Edition เนี่ยฮะก็ต้องจ่ายเพิ่มนิดนึงนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อไอ้ Driver Pack อีกอันหนึ่งนะครับ ก็เป็นจะมีสำหรับราคาเริ่มต้นนะ
ฮะ
ไอ้ตัว First Edition เนี่ยเครื่อง V6 เนี่ยจะอยู่ที่7หน่วย10หน่วยพัน75,995
ครับ
ปอนด์แต่ถ้าเป็นเกียร์อัตโนมัติเนี่ยเพิ่มอีก 1,800 ปอนด์